สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Toy Madame Germany ทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ต้อยอยู่ที่ชายหาดนะคะชายหาดของโรงแรมที่ต้อยพักอยู่นะคะไม่ได้อยู่ตรงดูไบนะคะ อยู่ตรงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ เพราะว่าดูไบนี่คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรจังหวัดหนึ่งเนาะของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ดูไบนะคะ ที่ต้อยพักอยู่ก็คือตรงนี้นะคะ นี่ค่ะนะคะ Royal Breeze นะคะพักอยู่ที่ Royal Breeze Tree นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จุดสูงตรงนี้นะคะ น้ำใสนะคะคลื่นก็แรงอยู่เหมือนกันค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวก็จะลงเล่นน้ำเหมือนกันคาร่ากับปาโทมัสเขากำลังเก็บ หอยที่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หอยสวยมากหอยสีชมพูนะคะคาร่านี่เขาชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูดิคาร่าเก็บหอยได้ไหม ป๊าป๊าโทมัสเขาก็จะดำน้ำนะเขาอยากจะดำน้ำนะคะ คลื่นแรงไหมคะลูก คลื่นแรงมากๆโอ้ยคาร่าชอบเหรอชอบไหมคะลูก คาร่าก็ถือนะคะกระป๋องนะคะกระป๋องกระแป๋งนะคะเก็บหอยนั่นเอง เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ว่าคาร่าเก็บหอยอะไรได้มั่งนะคะ จริง ๆ แล้วคาร่าเขาเก็บมาได้บางส่วนเขาเก็บได้เสร็จนะคะ อุ้ย มีหินสวยๆเขาเก็บเสร็จนะเขาก็จะไปไว้ที่ ต้อยปูผ้าไว้เนาะตรงนี้นะคะ หาไม่เจอแล้วคลื่นแรงน้ำใสบรรยากาศดีนะคะคนไม่เยอะนะคะ เราปูแบบปูผ้านะคะ นอนอาบแดดกันนะคะครีมกันแดดเรียบร้อยนะคะ ดูหอยของคาร่านะคะ คาร่าเก็บหอยได้เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้นะคะ สีจะแบบ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะเนี่ย สวยๆนะคะ นี่นะคะ เขาเก็บหอยเขาก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะคะ ชมบรรยากาศเนาะคนก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่พักที่โรงแรมนี่แหละนะคะ เพราะว่าชายหาดตรงนี้อยู่ด้านหลังโรงแรมเนาะนะคะ Royal Breeze นะคะ Royal Breeze นะคะ มันจะมีทั้งหมด5ตึกนะคะ ตึกหนึ่งนะคะตึกสองตึกสามตึกสี่ตึกห้านะคะ5ตึกนะคะ มองไกลๆอาจจะเล็กเนาะนะคะแต่ว่าจริงๆใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็10 โมงเช้าเนาะหลายคนอาจจะยังไม่มาเล่นเขาจะมาเล่นประมาณบ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนก็เลยยังไม่เยอะ อู้หอยเยอะเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวก่อน แต่ว่าเราไม่เห็นหอยสีนะคาร่าเขาเก่งนะคะ เขาเก่ง โอ้ยนะคะ คลื่นก็แรงนะสดชื่นมากๆเลยนะคะ โอ้มีไม่นอกหอยสีนี่ มันแบบ มันมีความสุขอะนะคะ เหมือนกับได้มาพักผ่อนหย่อนใจนี่ได้มาแล้วนะคะ หอยสีนะคะ แต่ว่าไม่แดงเหมือนคาร่าไม่ชมพูเหมือนคาร่าเก็บเลยนะคะโอ้ จริงๆมันมีหอยเยอะเลยอะนะคะ หอยแปลกๆนะคะ โอ้ยนะคะ คลื่นซัดแรงมาก <laughs> โอ้ยเห็นหอยสีแล้วคลื่นซัดไปเลย โอ้ยนะคะ วันนี้จะเป็นสาวเก็บหอยนะคะ <laughs> คาร่าหอยเยอะเลยลูก พอกำลังจะก้มลงเก็บนะคะ น้ำก็ซัดซะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อาคาร่าอุ้ยคลื่นก็มาแรงแรงนะลุงเนาะ เนี่ยน้ำมีอยู่ในนี้ด้วย ไหนยิ้มหน่อยจิ ยิ้มหน่อยจิจ๊ะ <laughs> สาวเก็บหอยนะวันนี้ อุ้ย คลื่นมาแรงเลยค่ะ <laughs> คาร่าเรียกมามาป๊าป๊าเขาดำน้ำเก็บหอยให้คาร่านั่นเองนะคะ โอ้ยนะ เดี๋ยวต้อยเนี่ยนะคะ ต้องเปลี่ยนชุดนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ชุดว่ายน้ำนะจริงๆอยู่ด้านในนี้นะอุ้ย คาร่าดูนี่สิลูกแต่ว่ามันขาด นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเพราะว่าอยู่ด้านในแล้วนะคะ ว่าอัดคลิปเสร็จก่อนให้เพื่อนๆชมบรรยากาศเสร็จก่อน นี่คาร่าเขาอวดกับป๊าเขาละนะคะ ว่าอัดคลิปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมก่อนแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะส่วนใหญ่คนที่อยู่ที่ชายหาดเนี่ยนะคะเขาจะสวมชุดว่ายน้ำกันหมดเลยมีแต่เราคนเดียวนะคะ หาหอยนะคะวันนี้เป็นสาวหาหอยที่ชายหาดนะคะ เนี่ย มันเป็นหาดของโรงแรมมันก็จะแบบ หาดส่วนตัวนะคะหอยอะไรก็จะสวยนะอุ้ย <laughs> น้ำซัดแรงมาก แทบจะปลิวไปกับน้ำเลยนะ <laughs> ดูดิ อ๋อ เสียงดังเลยเสียงคลื่น ไปถึงคาร่าเลยค่ะน้ำซัดขึ้นข้างบน ว้าว ไม่ได้อะน้ำซัด ป้าโทมัสโยนหอยมาดูดิโอ้ยไม่ไปไม่ไป มันแรงลูกขึ้นมาข้างบน คาร่าเก็บแบบนี้ก็พอเดี๋ยวน้ำซัดลูก เดี๋ยวซัดลอยไปนู่นป้าไม่ทันเห็นแล้วทำไงไหนดูหน้าสวยไหม ทาครีมกันแดดแล้วหน้าก็จะเปล่งปลั่งไหนดูหอยได้เท่าไหร่ <laughs> โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Toy Madame Germany ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย จุ๊บ